สบ,บายดีสบ,บายดีตอนเสาพีนน่น้องสบายดีเด้อทุกคนมากินากาแฟอาหานเก่าจเจ้าเดิมอยู่ตลาดเุด้าพอดีมาตลาดมาซื้อเครื่องตืมก็เลยนาแหวกินกาแฟไมนึงก่อน,นไปขายเครื่องบ่ฟ้าเราเจอรา,าว่าคนมากอ่ะบ่ายโมงพวกขายเครื่องครมาซื้อกระปุ่นตืมแต่ก็มาซื้อในในนามให้มากระปิแล้วก็มาซื้อน้ำดื่มซื้ออยู่คู่มึง ตัวาขายดีกับกะเทาะหมดนีมันขายมาจอกมาแจกแล้วมันต้องได้ซื้อข้มือเนาะมันเมดแล้วต้องได้ซื้ออากาศก็เย็นๆถึงออกับเมือนงในพหลุงเสือกยาวกินข้าวเปี๊ยห่างเขาเคยกินกับผิดน้อยลอยดีลาลหละคนกบลาศตาไรตลาดวันนั้ก้าวมงคล่เนาะมากับก้าโมงยนะมมงงันเลยตื่นมากับเพื่อนหนึ่งเข่าล่างถวย เออลมหอามาแล้วนี่แห้งเนาะเย็ยนๆกันไปด้ยกันภูใดมาตลาดตลาดสาวรรค์ไสอย่าลืมมากินก๋วเปียกห่านเราเด้อเดี๋ยวก๋วยถ่ายให้เบิร์นเฮ้ห่านไห่คะนี่ผู้ใดมาอย่าลืมมากินเด้อดีาเด้อนี่ห่านเราอยู่ตรงกลางน,งนี่ล่องที่สิบสองนี่ล่องที่สิบสอง เล่นๆเด่นเจ้ามาแล้วมาแล้วเขาเปียกต้มหมูปเปื่อยเส้นเส้นเล็กบ่สเขาเปียกบ้านเขามีเส้นน้อยเส้นใหญ่เด้ออันนี้เส้นน้อยเจ้ามาเดียวมาเดียวขอซื้อปุ้งเลยบานบานี้ يا ابني دينا اه مش بتتكلم اي حاجه ده اي حاجه

ปห้าเนี่ยบีมหน้าไม่ค่อยเนี่ยเพราลูก 谢谢

<laughs> Im là chúng ta Ghiền ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องลิปน้อยร้อยลีลาเด้เด้อล้วพกใหไ่คลิปหนาพี่น้องคลิปนี้รับไ,ไปก่อนอิ่มแล้ว